ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พลอยพามาสวยวันนี้เรามาไขข้อข้องใจในหัวข้อเรื่อง ก่อนทำศัลยกรรมนอกเหนือจากคำแนะนำทั่วไป เราต้องรู้อะไรอีกบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ รู้ความแน่ชัดของตัวเอง ว่าเราต้องการจะทำอะไร เปลี่ยนแปลงตรงไหน อยากจะแก้ไขปัญหาส่วนไหน แพทย์จะได้แนะนำเราให้ถูกจุดค่ะ เพื่อที่เรานะคะจะได้เตรียมตัวให้พร้อมและถูกต้องจะได้ไม่ต้องเสียเวลาทีหลังค่ะ อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ สถานประกอบการและแพทย์ที่จะทำให้เราค่ะ ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญมากๆเลยนะคะ ในการทำศัลยกรรมครั้งนี้ค่ะ เพราะว่าจะทำให้เรานะคะ อุ่นใจแล้วก็วางใจได้เลยค่ะว่าเมื่อเราทำไปแล้ว แล้วตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะสวยเราจะปลอดภัยออกมาเป๊ะตามที่เราหวังแน่นอนค่ะ การทำศัลยกรรมนะคะ ทุกคนถ้าเรานะคะ เตรียมตัวอย่างดีในเรื่องที่พลอยพูดไป แล้วก็คำแนะนำทั่วไปก่อนการทำศัลยกรรม เราก็ไม่ต้องกลับมากังวลทีหลังแล้วค่ะ หากสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลเอเชียตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือต้องการจะดูรีวิวศัลยกรรมอื่นๆ สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook โรงพยาบาลเอเชียค่ะ